น้ำตกหมูย่างแหละครับมื้อนี้โอ้คิดอยาก ผู้กินนำเพิ่นก็ว่าคิดอยากแหละครับบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วมื้อนี้บ่ได้มาย่างน้ำตกหมู ย่างไม่ออกไฟใหม่ๆหอมๆแซ่บแน่นอนครับแบบนี้เนื้อหอมๆฉ่ำๆเดี๋ยวได้มาสับเป็นชิ้นก่อนครับ โอ้หอมดีอยู่เด้ครับ เมนูนี้แต่มื้อนี้สิเฮ็ดสูตรแบบ ส้มครับบ่ใส่บีเด้ ใส่บักนาวเพราะว่าบักนาวหลายแฮงอยู่ข้างหลังผมนี่ หั่นเป็นชิ้นให้มันยำง่ายๆเลยครับ หอมแห้งซิมจะค่ำกันครับ ผมเอียบผงปรุงรสพร้อมจักหน่อย เวลามาผ่า มาเฮ็ดมันยังสิเข้ากันดี นี่ครับตอนใหญ่ๆฉ่ำๆ สับเป็นชิ้นให้มันกินง่ายๆแหละครับ เดี๋ยวสิได้มาปรุงกัน โอ้ เป็นเนื้อหมูสามชั้นครับมื้อนี้แต่ว่าส่วนของเนื้อก็หลายอยู่ ผมว่าเวลามาเฮ็ดมันฉ่ำๆมัน หอมดีซั่นเด้ นี่ พอจะเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวสิได้มาปรุงเครื่องเลยแหละครับบัดนี้ เมนูนี้ก็แซ่บคือเก่าล่ะครับ เมนูอีสานบ้านเฮาคือเก่าล่ะผมว่า ผมเน้นเมนูอีสานเด้เพราะว่าผมมักแหมครับ เคยกินแบบนี้มาแต่น้อยมันก็เลยมักติดใจมา นี่ เดี๋ยวสิได้มาปรุงเครื่องเด้ครับบัดนี้ โอ้ที่ย่างไว้ในไฟก็สิไหม้ นี่ หั่นเป็นชิ้นแล้วแล้วเดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเลยครับผมจะมี ต้นหอม หอมเปียสะระแหน่ครับใบมะกรูดซี่หอม นี่ โรยลงไปเลยครับ โรยลงไปเลย ที่ห้อยที่ซอยไว้ ผงนัว ลงไปจักหน่อย ข้าวคั่ว โอ้หอมคักครับข้าวคั่วคั่วมาใหม่ๆ พริกป่น พริกป่นลงไป ใส่ตะไคร้นำก็หอมแซ่บไปอีกแบบคือกันครับแต่ว่า ผมบ่ได้ใส่ตะไคร้มื้อนี้ แล้วแต่ผู้มักครับผู้อยากใส่ก็บ่ผิดดอกเฮ็ดกับข้าว บักนาวแป้น อยู่หลังต้นอยู่หลังห้องหลังหันของผมนี่ล่ะ มะนาวลงไป โอ้ย กลิ่นหอมบักนาว มะนาวบีบลงไปเลย น้ำปลา แม่นผมใส่ผงแซ่บผงนัวไปบ่บางหัน <laughs> บางเทื่อมันก็ลืมแหละครับ ตะไคร้ อ้วน กระเทียมนำหน่อยหนึ่ง มันหอมดี ผมจะทุบสับใส่หน่อยๆ จะได้หอมๆ แค่นี้แหละครับ คนเข้ากันนะครับ มัน โอ้ย ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ คุยคือสิแซ่บ เสนอเมนูน้ำตกแหละครับมื้อนี้ น้ำตกหมูย่าง จะประมาณนี้แหละครับ เสร็จแล้วครับ ซิมแล้วก็สิได้เอาไปเสิร์ฟ นัว เปรี้ยวพอดีครับ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่ม มาๆ ครับบัดนี้ แล้วๆ ลืมไปครับ ลืมโรยสะระแหน่จักหน่อย มันจั่งหอม สับแบบหยาบๆ โรยเลย ประมาณนี้ครับ